เมื่อชีวิตหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมา เขาก็ต้องการเพียงแค่เตียงนุ่มๆ เสื้อผ้าอุ่นๆ และนมสดๆ ให้เพียงพอกับความต้องการในแต่ละวัน ทุกวันทุกวัน แค่นี้เขาก็จะเติบโตขึ้น โตขึ้น เริ่มคลาน ยืน เดิน วิ่ง แล้วก็เข้าโรงเรียน ถ้ามันง่ายอย่างนี้ก็ดีนะสิ ในความเป็นจริง พัฒนาการของเด็กเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกที่เขาลืมตา ดังนั้นการจะให้เด็กเติบโตอย่างแข็งแรง และฉลาดสมวัย จึงต้องให้การเลี้ยงดูและส่งเสริมพัฒนาการอย่างถูกต้อง การสร้างปฐมวัยให้มีพัฒนาการเต็มศักยภาพ ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างครอบครัวและทุกภาคส่วนของสังคม จึงได้มีโครงการพัฒนาต้นแบบการพัฒนาเด็กปฐมวัยแบบบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เด็กทุกคนควรมีโอกาสได้รับบริการด้านสาธารณสุขระดับปฐมภูมิ ในชุมชนท้องถิ่นระดับอำเภอ จึงมีโรงพยาบาลชุมชนที่มีมาตรฐานการบริการและมีความใกล้ชิดกับชุมชน
ก็ของโรงพยาบาลสันทรายนะคะเราจะรับบริการฝากครรภ์นะคะให้กับหญิงตั้งครรภ์ทั้งใน เขตชุมชนแล้วก็เขตใกล้เคียงโรงพยาบาลค่ะแล้วก็จะมีบริการเจาะเลือดนะคะให้คำปรึกษา ตรวจคัดกรองความเสี่ยงต่างๆให้การตรวจครรภ์การตรวจอุลตราซาวด์ค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต เป็นสถานพยาบาลประจำตำบล ให้บริการดูแลสุขภาพเด็ก รวมทั้งประเมินการเจริญเติบโต และพัฒนาการเด็กตามคู่มือกรมอนามัย การตรวจคัดกรองค้นหาความผิดปกติ ตลอดจนการดำเนินการเยี่ยมบ้าน โดยทีมสหวิชาชีพ ตามมาตรฐาน Home Health Care
ในคลินิกเวลเบบี้คลินิกเนี่ย กลุ่มผู้ปกครองก็จะพาเด็กมารับวัคซีนทุกครั้งเนี่ยเราจะให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการชั่งน้ำหนักเด็กแล้วก็ทราบผลในการ น้ำหนักของเด็กในกรณีที่เราพบเห็นผิดปกติก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการเดินนะคะเด็กอายุสองขวบยังไม่เดินนะคะเราก็มีการนำมาฝึกพอเรามาประเมินในเรื่องของ วุฒิภาวะแล้วมันเกิน มันเกินนี่หมายความว่าเหมือนเรากลัวเป็นเด็กออทิสติกอะไรเนี่ยค่ะเราก็ส่งไปที่ศูนย์ราชนครินทร์
เมื่อเด็กพร้อมเข้าสู่ระบบการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือสพด ซึ่งจัดหลักสูตรการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย โดยเชื่อมโยงข้อมูลกับรพสต.จัดให้มีบริการด้านสุขภาพ การฉีดวัคซีน การตรวจสุขภาพ การตรวจคัดกรองความผิดปกติ ในกรณีที่เด็กมีปัญหาจะส่งต่อไปยังรพสต.เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะทำการประเมินพัฒนาการเด็กและแก้ไข รวมถึงวางแผนการดูแลและจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่เหมาะสมให้แก่เด็ก โดยทำงานร่วมกันกับครูและผู้ปกครอง
มีข้อดีก็คือว่าโรงพยาบาลสันทรายนะคะก็จะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของเรื่องสุขภาพให้กับโรงพยาบาลรพสตแล้วก็โรงพยาบาลรพสตคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็จะมาดูแลของเรื่องของสุขภาพภายในศูนย์พัฒนาเล็กอีกครั้งหนึ่งค่ะ
การพัฒนาเด็กปฐมวัยยังต้องมีความเชื่อมโยงกันระหว่างหน่วยงานด้านการดูแลสุขภาพและพัฒนาการปฐมวัยในระดับจังหวัด โดยเน้นการประสานการของสามระบบคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระบบสาธารณสุข และระบบสนับสนุนด้านการศึกษา โดยแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากร รองอธิบดีกรมสุขภาพจิต อธิบายกระบวนการทำงานที่เชื่อมโยงในระดับจังหวัดว่า กระทรวงสาธารณสุขจะมีระบบการดูแลสุขภาพเด็ก โดยดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาเด็กให้สมวัย ซึ่งเด็กที่มารับบริการที่คลินิกสุขภาพเด็กดีที่โรงพยาบาลชุมชนหรือรพสตนั้น ก็จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประเมินพัฒนาการด้วยแบบประเมินอนามัย กรณีมีพัฒนาการสมวัยจะให้คำแนะนำแก่ครูผู้เลี้ยงดู ซึ่งอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต่างๆทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมให้พัฒนาการของเด็กเป็นไปตามวัย ส่วนกรณีที่มีพัฒนาการสงสัยล่าช้า จะให้คำแนะนำแก่ครูผู้เลี้ยงดูนั้น ส่งเสริมพัฒนาการในทักษะที่เด็กทำไม่ได้ ด้วยคู่มือส่งเสริมพัฒนาการเด็กวัยแรกเกิดถึง ห้า ปีสำหรับผู้ปกครอง เป็นเวลาหนึ่งเดือน แล้วนัดมาประเมินซ้ำ กรณีที่เด็กมีปัญหาพัฒนาการ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะประเมินพัฒนาการเด็กและแก้ไข โดยใช้คู่มือประเมินและแก้ไขพัฒนาการเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี สำหรับบุคลากรสาธารณสุข และวางแผนการดูแลทั้งเรื่องพัฒนาการ และการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนแก่เด็กให้เหมาะสมและต่อเนื่อง เด็กที่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม มีการเรียนรู้และพัฒนาการอย่างเต็มศักยภาพในช่วงปฐมวัย จะเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่การศึกษาขั้นพื้นฐาน และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ และสร้างสรรค์ความเจริญงอกงามให้แก่สังคมต่อไป